อ่าเดี๋ยวชิ้น เดี๋ยวชุดนี้เตรียมตัวทำวัคซีนครับ เดี๋ยวให้กินอาหารก่อน อาหารประมาณนี้ เห็นจากหัว เป็นข้าวเปลือกนะครับ เท่าเท่ากันข้าวเปลือกกับหัวอาหารนะครับ เนี่ย เดี๋ยวกินข้าวเปลือกเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้กินน้ำผสมยา แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ทำวัคซีนเลย แข็งแรงครับ เดี๋ยวเราจะทำวัคซีนนะครับ วันนี้ก็เลย นี่กินข้าวเปลือก กินข้าวเปลือกผสมหัวอาหารเสร็จแล้วก็ทำวัคซีน เตรียมส่ง เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี นัดไว้ ก็ ประมาณนี้นะ ถ้าเกิดเราทำวัคซีนเสร็จแล้วอะไรแล้วก็จะแข็งแรงพอดี นี่ก็อีกอย่างหนึ่ง คือไก่รุ่นนี้ก็น่าจะทำวัคซีนไว้แหละ คือทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ คือของผมก็ลองแล้วในฟาร์มนะ บางรุ่นก็ลองไม่ทำดูนะครับ ก็แข็งแรงเหมือนกันนะครับ บางรุ่นก็ทำ คือมันจะไปมีปัญหาตอนพอเป็นไก่หนุ่ม นะพอเป็นไก่หนุ่มปุ๊บจังหวะผมเนี่ย ทางเงี้ยพอเริ่มตัวเป็นไก่หนุ่มมันจะเริ่มเข้าหน้าฝนพอดี พอเป็นหน้าฝนเนี่ยก็จะกลายเป็นว่า มันจะมีน้ำไหลเข้ามาครับ พอน้ำไหลเข้ามามันผ่านมาหลายบ้านไง แถวนี้เป็นป่าเลยแล้วก็จะมีพวก มีสัตว์ป่วยเยอะ แล้วก็ผ่านบ้านใครมาบ้างก็ไม่รู้บ้านใครป่วยบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้บ้านเราก็จะรับเคราะห์พอดีไง มันจะเป็นที่ที่แบบอยู่กลางๆอ่ะน้ำก็จะไหลผ่านมาก็จะเอาโรคมาด้วย ส่วนมากก็จะเป็นอหิวากับนิวคาสเซิลครับ ผมก็เลยจะทำอหิวาไว้ นะทำอหิวาแล้วก็ทำนิวคาสเซิลอะไรประมาณนี้ครับ เป็นบางปี บางปีก็ทำอหิวา บางทีก็ทำนิวคาสเซิล แต่ส่วนใหญ่เราจะทำสองอย่างรวมกันนะครับ ถ้า ถ้าเวลามัน มันทำทันเนาะ เพราะบางทีพอจังหวะบางรุ่นมันกำลังทำอยู่แล้ว มันถึงช่วงหน้าฝนพอดีนะครับ มันก็จะเจอ ก็ ก็เลยต้องลุ้นเอาไงว่า ถ้าทำทันสองวัคซีนพอดีก็ ก็ไม่เป็นไร บางทีก็ไม่เป็นครับ บางทีเราฉีดยาฆ่าเชื้อบ่อยๆก็ไม่เป็น นะ แต่เราก็ทำไว้ไว้ดีกว่าอุ่นใจกว่าเดี๋ยววันนี้ทำวัคซีนอหิวาครับ เพราะว่าเมื่อวานไป ซื้อมาแล้ว ก็เป็นของอาอาอหิวาก็เป็นของปศุสัตว์ธรรมดาครับ แต่ถ้าเกิด อ่านิวคาสเซิลเนี่ยก็จะเป็นแบบน้ำนม นะเขาเขียนไว้ว่าคุมได้ปีหรือสองปีผมจำไม่ได้นะครับ แต่อหิวานี่คุมได้ แบบฉีดก็คุมได้สามเดือน เพื่อนที่ที่เป็นสัตวแพทย์ก็ เขาก็บอกไม่ใช่ เออของกรมปศุสัตว์ก็คุมได้แค่สามเดือนเหมือนกัน อ้าว แล้วเราก็เลยต้องทำทุกๆสามเดือนก็ทำ ประมาณสามครั้งก็เป็นไก่หนุ่มพอดีครับ สามเดือนสามเดือนทำสามเดือนทำ นะสามครั้งก็อายุประมาณ สิบเดือนพอดี อ่าเราเตรียมตัวเด็กๆเสร็จแล้วครับ เด็กๆเห็นน้ำแล้ว เราเอาน้ำ ใส่ยาแก้เครียดนะครับ แล้วก็ยา ทำไว้เพื่อลดไข้สำหรับหลังทำวัคซีนเนาะ คราวนี้ก็ เตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมแล้ว เราก็จะจับเด็กทำวัคซีนแล้วก็ปล่อยปุ๊บเขาก็จะมากินน้ำตรงนี้ได้เลยอ่ะ จะได้กินน้ำที่ผสมยาหลังวัคซีนจะได้ไม่ต้องมีผลต่อการทำวัคซีนแล้วเมื่อก่อนผมทำครึ่งซีซีนะสองรอบ นะครับเพราะว่ากัน ไก่แพ้วัคซีนหรือซึมป่วยนะแต่คราวนี้พอเราทิ้งระยะเวลาให้ลูกไก่เขาแข็งแรงปั๊บ เราก็ทำได้หนึ่งซีซีเต็มนะตอนนี้เราก็จะทำหนึ่งซีซีเลย อ่ะคราวนี้เราจะมาทำวัคซีนกันละ มีแม่ไก่เข้าไปไข่อีกแล้วแม่ไก่เข้าไข่อีกแล้วครับ อ่าลูกเขาออกแล้วเราก็ไปให้แม่ อีกแม่หนึ่งเลี้ยงนะครับฟักแล้วก็เลี้ยงเขาก็เลยไข่ต่อลูกได้สองอาทิตย์แล้ว แม่ก็เข้าไข่พอดี ก็รุ่นนี้กำลังน่ารักครับ เริ่มคุ้นเริ่มเล่นกับ กับเจ้าของแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็เนี่ยเริ่มไม่วิ่งหนีไม่อะไรนะ ขออาหารจะกินอย่างเดียวตอนนี้กระเพาะปิ้นแล้วยังจะกินอยู่เลย แต่ชุดน้องก็จะออกแล้วแม่เริ่มไข่แล้วนะ กลางวันแม่ก็ชอบไล่จิกเด็กๆนะเราเพิ่งปล่อยให้เขาออกมาเดินเล่นก็ต้องเอาแม่เขาอยู่ในที่ที่เขาต้องอยู่ อีกสักพักนึงพักเย็นๆนะครับเราจะออกปล่อยให้แม่เขาออกมาเข้า เข้ารังไข่นะแล้วเราก็จะเอาเขาเข้านอนในกล่อง นะวันนี้ ก็วันนี้ทำวัคซีนแล้วครับก็จะ รอดูอาการสักวันวันนี้พรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้โอเคเลื่อนเรืองก็ ก็เกมจบแล้วนะสบายสบายแล้วคราวนี้ เอฟ ซี แบ่งไปก็เลี้ยงยาวครับเลี้ยงให้โตอย่างเดียวให้กินอาหารเต็มที่อย่าให้เจ็บให้ป่วยแค่นี้ครับรับรอง
เอาเช้านี้เอาข้าวมาให้ลูกไก่ครับไม่ใช่หัวอาหารอย่างเดียวนะมีข้าวเปลือกอยู่ข้างในด้วย คนก่อน คือเมื่อวานทำวัคซีนไว้มาดูมีหงอยมีซึมไหม อ้าวไม่หงอยไม่ซึมนะครับผมทำวัคซีนหนึ่งซีซีนะครับ เต็มเลยหนึ่งซีซีเต็มระบบเลยนี่เอาข้าวมาให้กินแล้ว สมบูรณ์แข็งแรงเขาก็จะมีขนฟูๆพองๆนิดๆนะครับเพราะว่านี่เราให้กินยาใส่น้ำนะครับแต่เมื่อวานและวันนี้ก็ยัง ให้กินอยู่นะครับเช้านี้เพิ่งเอาข้าวมาให้ ส่วนแม่ไก่ขึ้นฟักไข่ไปแล้วแต่มีปัญหานิดนึงไม่รู้ไปกินไข่ กระโดดขึ้นไปทำไข่แตกหรือไงไม่รู้เนี่ยแล้วก็กินไข่ไปฟองหนึ่ง แหมหัวเยิ้มเลยหน้าเขกกระโหลกจริงๆเลย ขึ้นฟักแล้วแท้ๆเสียดายเสียไปหนึ่งฟอง นี่ครับ ก็ ไม่มีอาการแพ้วัคซีนครับสมบูรณ์แข็งแรงเดี๋ยวเรา จะ เตรียมตัวนะครับถ้าเกิด เอฟ ซี ติดต่อมาก็พร้อมส่งได้เลย